ไม่ได้หรอกเพคะผู้ใหญ่เขาหมายกันเอาไว้แล้วมันจะเสียหายได้นะเพคะ
ทำไม ก็น้องไม่อยากแต่งพี่เองก็ไม่อยากให้น้องแต่งด้วย
หม่อมฉันรู้นะเพคะ
อ้าว
เสร็จแม่
แม่
พระจา
คุยอะไรกันอยู่เลย
แม่ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถอยบังคมไปคะ
นี่เดี๋ยวนพรัตน์ นพรัตน์
พระเจ้าค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าลูกคุยอะไรกับน้อง
ขอเดชะพระเจ้าป้าคือว่าพอดีว่าน้องเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจเรื่องพระคู่มั่นถ้าหากว่ายกเลิกการแต่งงานจะได้ไหมพระเจ้าค่ะ
หรือเปล่าเบคะเสด็จแม่เพราะว่าเรื่องการแต่งงานมั่นหมายกันไว้ก็เป็นเวลานานแล้วจนป่านนี้หม่อมฉันยังไม่ได้แต่งงานเลยถ้าอย่างนั้นก็ยกเลิกไปก่อนจะดีกว่านะเบคะ
ขอเดชะ
ไม่ได้นะลูก
ได้โปรดบัตรอยู่ในกองเกียรติยศของราชบุตรมินเยอแห่งตองอูเดินทางมาถึงแล้ว
พูดปั๊บก็มาปั๊บเลยเพคะ
แม่
แม่
นพรัตน์
เก็บมันหมาย
เก็บอาการหน่อยนะลูก
ขันหมากมาแล
กันไว้แล้วแต่งเถอะเพคะ
มานี่เลย
้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรำด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรำด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
วันนี้เป็นงานมงคลแขกเหลือมากล้นมากันมากมายมากันทั้งหญิงทั้งชายมากันมากมายส่งเสียงก็ให้
มีแรปด้วยเหรอ
น้องฟ้าเขาเป็นเจ้าภาพกินกันลาบข้าวลาบหมูลาบเป็ดวันนี้ส่งตัวเข้าหอเจ้าบ่าวแล้วก็จะต้องเหนื่อยต้องเหน็ด
เออ
เจ้าบ่าวควรดื่มกระทิงแดงกินกันตาแจ้งไม่สี่ก็เจ็ด
โอ้ขนาดนั้นเลย
หน้าที่ของตัวเจ้าสาวหน้าที่ของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไหมเล่าให้เจ้าบ่าวเขา
เออ เมื่อกี้มึงร้องไม่สี่ก็เจ็ดแล้วแล้วนะ
สี่เจ็ดไง
เออ
ก่อนเล็บมันจะไปลงยังไงล่ะ
หน้าที่ของตัวเจ้าสาว
เออ
อ่า
หน้าที่ของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไหมเล่าให้เจ้าบ่าวสวมแหวนเพชร
น้องเอง
ใช่เดี๋ยวไปเคลียร์ทาง
มึง
แล้วไป
มึงแต่งตัวแบบนี้กูไม่ได้คิดถึงแหวนเพชรหรอก
คิดถึงว่า